เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผม เราก็จะพามาขับรถคันนี้เลยฮะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ ห้า ล้านนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาขับรถคันนี้ฮะ นี่ครับผม Koenigsegg Jesko ฮะ ราคา สองล้านแปดแสนครับผม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แรงม้าฮะ คันนี้ Jesko ฮะคันนี้ คันนี้จำเป็นต้องมีนะฮะ ย้ำนะครับ ต้องมีฮะคันนี้ เพราะว่าคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่เร็วสุดในภาคนี้นะ ใช้ปั๊มเงินหาเงินได้สบายๆเนาะ ยิ่งช่วงแบบ แรกๆเนี่ย ช่วงแรกๆคือเราจะต้องหาเงินด้วยเนาะ เพราะว่าจะต้องซื้อบ้านซื้ออะไรด้วยนะครับ นี่รูปร่างของ Jesko ฮะ นี่ Jesko ฮะ อันนี้คือเครื่องยนต์ครับผม เป็น Koenigsegg Triple Suspension ครับผม นี่ Jesko ดูรูปร่างของเขาฮะ อันนี้คือมุมมองภายในครับผม นี่มุมมองภายใน สตาร์ทตรงไหนเอ่ย โอ้ไม่มีปุ่มสตาร์ทด้วย โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ Jesko มาเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยครับผม ขับเคลื่อนเราจะปรับเป็นสี่ล้อนะครับคันนี้ ยางใส่เป็นยาง slick ครับผม ขนาดยางเอาแบบกว้างๆไปฮะ แบะล้อออกมานิดนึงนะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบ เกียร์แปด speed ไปเลยละกัน Rear Differential ฮะ โอเค Rear Differential เทอร์โบครับผม อื้อหือ แรงเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแรงม้า โอ้แม่เจ้า โอ้ แรงจัง จูนลงฮะ อันนี้ ผมจะเน้นแบบ เอาต่ำๆเลยนะ เพราะว่าคันนี้เราต้องแบบว่าเน้น เน้นให้มันเกาะถนนเนาะ โอ้โห ปรับ Final Drive ลง ปรับ Final Drive ลงทีนี่ ความเร็วพุ่งกระฉูดฮะ หืม พุ่งกระฉูดเลยความเร็ว แหม จะแรงไปไหนครับเนี่ย โห ประมาณแบบ โห เกือบจะห้าร้อยกิโลได้อะคันเนี้ย ปรับเอโลลงครับเป็นสามร้อยหนึ่งไมล์ฮะ โหก็ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรอะ คันนี้เราจะเอาให้มันเน้นเกาะถนนหน่อยเนาะ ปรับประมาณนี้พอฮะโอเคครับผมส่วนสี สีของ Jesko เราจะใช้เป็นสีธรรมดาเนาะ โอเคไปลุยครับผม โอเคพร้อมลุยฮะ ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ อือหือ โอ้ดูตอนออกตัวฮะ โอ้ โหแรงจัด อือหือ โอ้ยแรงจัด อืม โคตรแรงฮะ โอ้แรงมากฮะคันนี้ อืม โคตรแรงโคตรแรง นี่อืม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูสนามแรกกันเลยฮะว่าที่แรกของวันนี้จะเป็นที่ไหนป่ะไปดูกันเลยครับผมเซียร่าครับผม เซียร่าสปิริตที่แรกเนาะ ไปครับ Jesko ฮะ โอเคครับผมลุยฮะ แหม Jesko ของเรา สวยจริงๆสีขาว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเวลาออกตัวจะขนาดไหนอะคันนี้ เซนนา เซนนา เอ เอ็ม จี วัน ครับ ข้างหน้า Let's go ฮะ เรเซอร์ครับผมข้างหน้าเมื่อกี้ โว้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  เฮ้ยรถไฟฟ้ามาจากไหนเนี่ย หืม โหแรงจัดแรงจัดคันนี้ แรงแรงจนคุมไม่อยู่อ่ะเนี่ย เซนหน้า คันนี้ต้องใจเย็นครับเพราะมันแรงมากฮะอืม อือหือ เฮ้ยแซงได้ไหมเนี่ย นี่แซงเลยนอกสวย ขึ้นมาที่หนึ่งครับตอนนี้ เกียร์สองครับตอนนี้ เกือบ understeer ตอนนี้ แต่ยังไม่ oversteer ผมโอ้เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ต้องเบาๆ โอเค โอเค เบรกหน่อย สวยครับ เส้นใจครับข้างหน้า ยาวๆไปเลย อือหือโคตรแรง อือหือ ที่หนึ่งฮะ โอ้ แรงอย่างกับปีศาจ ปีศาจทางตรงอะสี่คันนี้ โคตรแรงนะครับ
That was fun.
Ford เอฟ หนึ่ง ร้อยตอน
The white one is just how I remember.
นี้พร้อมเก็บเรียบร้อยฮะ
Come get it whenever you're ready.
สนามต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดีฮะ ต่อไปเราจะเอาที่ เอานี่แล้วกันฮะ เป็น street race เอาเป็น street race แล้วกันเนาะ สนามต่อไป โอเค มาผม ระยะทาง ห้าจุดห้า ไมล์ฮะ ไปครับผม ลุยฮะ มี Mercedes-Benz ฮะ มี Corvette ด้วยครับผม ข้างๆ Corvette Stingray ไปฮะ โอ้ แค่ออกตัวก็กินขาดแล้วครับเนี่ย นิสสัน เซน่า โอ้โห โอ้ ออกตัวก็กินขาดแล้วครับเนี่ย แหม ถึงแรงมากแต่ก็ต้องคุมยากฮะคันนี้ โอเค ดูไฟอย่างสวยฮะ โอ้โหโอ้โหเบรกล็อกเบรกล็อก โดนนิสสันแซงอีก อุ้ยเกือบหลุด รถของเราต้องใจเย็นครับ เพราะว่ามันแรงมากฮะ ข้างหน้าตรงยาวอะได้เวลาสั่นแล้วผม ไปฮะ ไปครับผม สัดยาวเลยจังหวะนี้ ถึงซัดยาวได้แต่ก็ต้องเบรกครับ ไม่งั้น ไม่งั้นเอาไม่อยู่แน่ โอ้โอ้โอ้ โห หลุดลงข้างทาง อ๋อ no พลาด checkpoint เรียบร้อย เอื้อเรียบร้อย โอ้โห ถึงแรงแต่คุมยากมากรถ แรงจริงแต่คุมยากมากอะครับ โห ถึงแรงนะ แต่คุมยากฮะ ไม่น่าพลาดเลย เบรกดันล็อกอีก ทำไมมันมีแต่สนามที่เป็นทางโค้งวะ มีสนามไหนที่มันเป็นตรงๆบ้างเนี่ย มาดูกันฮะ ว่ารอบนี้เราจะคุมรถอยู่ไหม ไปครับผม บี เอ็ม เปล่าวะ มีปอร์เช่ มีดอทด้วย โอ้โห เฮ้ย ช่วงตรง ซัดยาว แล้วเสียงช้อปปี้มาจากไหน เอ้ย เร็วจัด เร็วจัด คันนี้ ขอลดเบรกไว้หน่อยนะ thank you โอเค ค่อยๆอะ ซัดยาว อือหือ ซัดยาวทีหลุดเลย ไป ผมว่าเราน่าจะกลับไปที่หนึ่งได้เนาะ ซัดยาวทีเมื่อกี้หลุดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไฮเวย์ว่ะ มา ขึ้นไฮเวย์แล้ว ยาว เหมาะเลย อือหือ โคตรแรง เบรกเดี๋ยว เบรกเดี๋ยว เดี๋ยวคุมไม่อยู่ โอเค สวย อือหือ fail อีกแล้ว fail อีกแล้ว เอาใหม่ โอ้ เบรกก่อน ไม่มั่นใจพอ โอเค สวยอะ สวยงาม มา ขึ้นไฮเวย์ผม โห โหแรงจัดฮะคันนี้ อืม แต่ถึงช่วงหน้าจะต้องเบรกอะ เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน สวย โอเคเข้าที่หนึ่ง บอกเลยว่าเหยียบเบรกจน แทบเหนื่อย โคตรแรงอะ แรงจัดจนเกือบจะเบรกไม่อยู่ รถอะไรวะโคตรแรงเลย เร็วอย่างกับจรวดเนี่ย Jesko ครับผม มาสนามสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบคันนี้แบบความเร็วสูงสุดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อบ้านด้วยนะฮะใน part นี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ถ้าหากว่าชอบคลิปของผมนะ เซนน่าผม เซนน่า ทำไมเซนน่าเยอะจังวะ เซนโวคันหนึ่งอะ เซนเทนาริโออะ อืมชนชน อืม ตรงยาวแบบนี้ ถึงพูดว่ายาวแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะซัดยาวได้ตลอดฮะ พี วัน กับเซนโวครับข้างหน้าแล้วก็เซนเทนาริโอฮะ พี วัน เซนโว เซนโว ที เอส อาร์ เอส ฮะ โหเซนโวจะเบียด อุ้ย อือหือ เอาใหม่ ชนอีกแล้ว อะไรวะ ชนอีกแล้ว ไป let's go ฮะ โอ้ชนละมุนชนละมุนชนละมุน นี่แหละใช้จังหวะชนละมุน ยาวไปฮะ เซนโว ชนหลังเป็นหนึ่งที แล้วก็ชนอีกรอบนึงอะ ข้างหน้าเป็นไรอะ ซี ซี แปด เอส ฮะข้างหน้า โอเค มา สัตว์ยาว ถึงแม้ว่ารถจะแรง แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างฮะ คนขับก็สำคัญด้วย สำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยฮะ ไปรอบสุดท้ายฮะ โอเค ค่อยๆ โอเค ลุยครับ โอ้ เกือบแซงได้ เอ้ย เกือบแซงได้อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เกือบแซงได้ ให้ตายสิ โอ้ my god <laughs> ไม่เป็นไร โอ้โห รถมันคุมยากจริงอ่ะทุกคน มันแรงมากทุกคน แรงจนจะคุมไม่อยู่อ่ะ แหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนอกรอบก็ได้เนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วคันนี้กันฮะ Koenigsegg Jesko เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วของ Koenigsegg Jesko นะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็น เอ้ย ไม่ต้องปรับดีกว่า ผมว่าปรับเป็นไมล์ดีกว่า หรือว่าปรับเป็นกิโลเมตรดีทุกคน ผมว่าผมปรับเป็นกิโลเมตรดีกว่าเนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะได้ดูง่ายๆฮะ เป็นแบบ ไม่ไม่ใช่ดิ unit ปรับเป็น เอ่อ เมทริกครับผม เรามาทดสอบความเร็วสูงสุดของ Koenigsegg Jesko ฮะ ว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป อืม ออกตัวกินขาดแล้วคันนี้ โห อุ้ย เอาใหม่ ชนรถ มา เอาใหม่ครับผม เมื่อกี้ชนรถ พร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม อืม ประมาณ ห้าวิถึงสามร้อยแล้ว โอ้ ทะลุสี่ร้อยไปเลยฮะ หืม โคตรแรง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ร้อยแปดสิบสาม ฮะ สี่ร้อยแปดสิบ โอ้ลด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 เยอะมาก สี่ร้อยแปดสิบสอง เฮ้ย รถ รถเยอะจัด ข้างหน้าเป็นเนิน เป็นเนินน่าจะพอช่วยได้ฮะ สี่ร้อยแปดสิบห้า สี่ร้อยแปดสิบหก ครับ โอ้โห สุดทางซะแล้ว เบาฮะ เบา เบา โอ้ ความเร็วสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรฮะ เกือบ เกือบ ห้าร้อย เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านหลังนี้เป็นการปิดท้ายฮะ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้มันจะได้อะไรไหมวะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ โอเค
<laughs>
ได้ super wheel spin กับเอ่อ
People usually say they want a cabaña by the ocean.
รถเก่า ฮะราคา
You're the only one who wants a cabaña by the Baja.
หนึ่งแสนห้าหมื่นครับผม
What's not to love?
ซื้อครับผม เรียบร้อยฮะ อ่า ได้หารถเก่าด้วยนะครับ ซื้อบ้านหลังนี้ไป โอเค
Hola, amiga.
โอเค
Listen to this. My great aunt used to work for the government, and she says there was a classic car built right here in Mexico.
โอเค เดี๋ยวเราจะว้าไป ฮะ
So many of them, it should be easy to find one.
แล้วก็ได้ super wheel spin ด้วยเนาะเมื่อกี้ โห พายุทรายเข้าละ ไป เดี๋ยวเราใช้ โดรนหา เดี๋ยวหาแป๊บอยู่ไหนวะ อ่า นี่ไงเจอแล้ว โอเค ตอน part ที่แล้วผมก็งงๆว่า ไอ้รถเก่าคันสุดท้ายนี่มัน มันต้องทำยังไงถึงจะได้ ที่ไหนได้ฮะ ซื้อบ้าน แหม มา โอเค ดูซิว่าจะเป็นรถอะไรฮะ มาดูกัน อะไรเนี่ย
Ah, it's a Renault Catrell.
เรโนฮะคัน นี้
That makes sense. In the sixties, there was a ban on imports, so the government allowed them to be built here.
เรโนฮะคัน นี้
Gracias for finding it.
เรโน โอเค อืม
I'll get it running.
พายุ ทรายก็จะมาละ
Shouldn't take long. These things are indestructible.
เรโน โฟร์ แอล Export ฮะ โอเค แต่ก่อนจะปิดคลิปฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดเอ่อ Super Wheel Spin ก่อนฮะ แล้วก็บวกกับ Wheel Spin เนาะ เปิดสิ อือหือ เกลือ เปิด Wheel Spin ธรรมดาครับผม เก้าอัน เฮ้ย โอ้โห เกือบได้ปากานี่แล้ว เอ้ย ฟอร์ด สี่หมื่นห้า ก็ยังโอเคครับ เงิน เฮ้ย อะไรอะ เซตโต้หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ เหมือนสีขาวๆ อะไรผ่านๆไป ได้หนึ่งแสน อะไรอะ โอ้โห เกลือ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Spider ฮะ ไนน์ เอททีน Spider สิ ไม่ใช่ ไนน์ อีเลฟเว่น จำผิด โอ้โห เกือบได้ ฟอร์ดมัดแตงที่เป็น Formula Drift นะฮะ มัดแตง จี ที Coupe เฮ้ย โอ้โห สองหมื่น หมดแล้ว โอ้โห มีแต่เกลือ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่า part นี้ก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ part นี้เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะพามาทำพวก Horizon Story เนาะ แล้วก็พาขับรถคันต่างๆนะครับผมในภาคนี้เนาะ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามได้นะผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะผม สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม